เวลาเราพูดถึงล่าแม่มด คนมักคิดถึงยุโรปใช่ไหมครับ แต่เรื่องที่จะเล่าวันนี้เกิดขึ้นในอเมริกาเอง และมันโหด เพราะศาลกลายเป็นเครื่องมือกำจัดคนบริสุทธิ์ได้จริง ๆ
ใช่ค่ะ นี่คือคดีล่าแม่มดแห่งซาเลม ปี หนึ่งหกเก้าสอง ที่ทุกอย่างไม่ได้เริ่มจากเวทมนต์เลย แต่เริ่มจากความกลัวของมนุษย์ล้วนๆ
ขอย้ำก่อนนะครับ นี่เป็นการเล่าเชิงประวัติศาสตร์ การศึกษาเท่านั้น ไม่ได้สนับสนุนความรุนแรง หรือความเชื่อเหนือธรรมชาติใด ๆ
ถ้าอยากเข้าใจว่าทำไมซาเลมถึงพังทั้งเมือง เราต้องดูสภาพสังคมตอนนั้นก่อนค่ะ เมืองถูกแบ่งเป็นสองฝั่ง ซาเลมทาวน์ที่ร่ำรวย กับซาเลมวิลเลจเกษตรกรยากจนที่เคร่งศาสนามาก ทั้งยังมีความขัดแย้งของสองตระกูลใหญ่ พัฒนำและพอเตอร์ กัดกันมานาน
บวกกับความเชื่อแบบพิวริตันที่มองว่าซาตานมีตัวจริง โรคภัยหรือภัยธรรมชาติ คือสัญญาณว่าปีศาจกำลังทำงาน ทุกคนเลยอยู่ในโหมดระแวงกันทั้งเมืองครับ
ยังไม่หมดนะคะ ตอนนั้นเพิ่งผ่านสงคราม มีโรคระบาด ชุมชนตึงเครียดเหมือนระเบิดเวลา รอแค่จุดชนวนเดียวเท่านั้น
และประกายไฟก็มาจากบ้านของศาสนาจารย์เองครับ
มกราคม หนึ่งหกเก้าสอง มีหญิงสาววัยรุ่นสองคน เบ็ตตี้ คาริส และแอบิเกล วิลเลียมส์ เริ่มมีอาการประหลาด กรีดร้องตัวบิดงอ หมอตรวจไม่เจอโรค ก็ลงความเห็นว่าเป็นอำนาจมืด
ข่าวนี้กระจายเร็วมาก จนชาวบ้านเริ่มมองหาตัวการว่าใครทำของใส่
และชื่อแรกที่ถูกระบุคือคนชายขอบของสังคมหมดเลยค่ะ หนึ่ง. ทิทูบา ทาสเชื้อสายอินเดีย สอง. ซาร่ากูด หญิงขอทาน สาม. ซาร่าออสบอร์น หญิงชราที่ไม่ค่อยไปโบสถ์
แต่จุดที่ทำให้ทุกอย่างลุกเป็นไฟ คือคำสารภาพของทิตทูบ้าครับ
เธอเล่าว่ามีชายชุดดำ สัตว์ประหลาด และสมุดของปีศาจ แล้วบอกว่าในซาเลมยังมีแม่มดคนอื่นอีก นี่แหละทำให้เรื่องลุกลามจากคดีเล็กๆ กลายเป็นขบวนการซาตานปล้นเมือง
ทางการเลยตั้งศาลพิเศษ ชื่อ Oyer and Commoner ขึ้น โดยมีผู้พิพากษาวิลเลียม สเตาตันที่เคร่งจัดเป็นหัวหน้า
และศาลนี้รับสิ่งที่เรียกว่า spectral evidence ค่ะ คือแค่มีคนบอกว่าเห็นวิญญาณของเธอมาบีบคอฉัน ก็ถือเป็นหลักฐานได้เลย
ปรากฏว่าคนเริ่มถูกจับเป็นสิบสิบคนจากคำกล่าวหาที่พิสูจน์อะไรไม่ได้เลยครับ
เดือนมิถุนายน คดีแรกถูกตัดสินประหาร คือบริดเจตบิชอป ตามมาด้วยอีกหลายคน รวมถึงกรณีสะเทือนใจมาก เช่น เรเบคก้าเนิร์ส ยายวัย เจ็ดสิบเอ็ด ปี ที่ตอนแรกศาลบอกว่าไม่ผิด แต่ผู้พิพากษากดดันจนคำตัดสินถูกกลับด้าน
หรือจอร์จบาโรส อดีตศาสนาจารย์ที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นหัวหน้าแม่มด ทั้งที่วันประหารเขาท่องบทสวดพระเจ้าได้เป๊ะ แต่ก็ยังไม่พ้นโทษ
และเคสโหดที่สุดคือจอร์จคอรีอายุ แปดสิบเอ็ด ปี ถูกทรมานด้วยการวางหินทับอก เพราะเขาไม่ยอมให้การ เพียงพูดคำสุดท้ายว่า มอเวจ
ทั้งหมดมีผู้โดนกำจัดอย่างน้อย ยี่สิบห้า คนในปีเดียว
แล้วอะไรหยุดความคลั่งนี้ได้ ไม่ใช่เพราะชาวบ้านหายกลัวนะคะ แต่เพราะไฟลามไปถึงชนชั้นสูง
เมื่อข้อกล่าวหาลามไปแต่ภรรยาผู้ว่าการ คนมีอำนาจเริ่มรู้ว่าระบบนี้มันพังแล้ว
นักศาสนาอย่างอินคริสมาเตอร์ก็ออกมาเตือนว่า ดีกว่าปล่อยแม่มดจริงสิบคนให้รอด ดีกว่ากำจัดคนบริสุทธิ์หนึ่งคน
สุดท้ายผู้ว่าการพิปส์สั่งยุบศาลพิเศษ และตั้งศาลใหม่ที่ไม่รับหลักฐานวิญญาณ พอหลักฐานลองซ้อนใช้ไม่ได้ คดีก็ถูกยกแทบหมด
พฤษภาคม หนึ่งหกเก้าสาม ผู้ต้องขังที่เหลือได้รับอภัยโทษ ถือเป็นจุดจบของคดีล่าแม่มดซาเลม
แต่เรื่องไม่จบแค่นั้นครับ บาดแผลลากยาวหลายศตวรรษ
ปี พันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด ผู้พิพากษาซีวอลขอโทษต่อสาธารณชน ปี พันเจ็ดร้อยหก แอนพัตนัมจูเนียร์ผู้กล่าวหาคนจำนวนมากก็ออกมายอมรับผิด ปี พันเจ็ดร้อยสิบเอ็ด มีการล้างคำตัดสินและชดเชยบางส่วน
และล่าสุดปี สองพันยี่สิบสอง ชื่อสุดท้ายที่ยังค้างอยู่ เอลิซาเบธ จอห์นสัน จูเนียร์เพิ่งได้รับการล้างมลทินอย่างเป็นทางการ
คดีนี้เลยกลายเป็นบทเรียนใหญ่ของระบบกฎหมายสหรัฐ เช่น ผู้ถูกกล่าวหาต้องบริสุทธิ์ไว้ก่อน ต้องมีสิทธิทนาย ต้องห้ามใช้คำบอกเล่าลอยๆในศาล
และคำว่าล่าแม่มด witch hunt เลยถูกใช้ถึงสมัยนี้ เวลามีการกล่าวหาใครด้วยอคติหรือไม่มีหลักฐานชัดเจน
แก่นของเรื่องไม่ใช่แม่มดนะคะ แต่คือความกลัวบวกอคติ ที่พอรวมกันแล้วกำจัดคนได้จริง แม้ไม่มีหลักฐานสักชิ้นเดียว
เราอาจไม่ได้เห็นการตัดสินใครบนตะแลงแกงอีกแล้ว แต่บางทีในยุคออนไลน์ คนเราก็ถูกตัดสินก่อนรู้ข้อเท็จจริง ได้ง่ายพอๆกัน
ทุกครั้งที่เราจะตามกระแสหรือรุมคอมเมนต์ใคร ลองถามตัวเองเบาๆว่า นี่คือการหาความจริง หรือการล่าแม่มดเวอร์ชั่นใหม่ ถ้าคุณชอบเรื่องราวสนุกๆ ได้สาระ เปิดมุมมองใหม่แบบนี้
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Zero to Know ไว้เลยนะครับ
แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าค่ะ กับเรื่องเล่าที่สนุกกว่าที่คิดค่ะ จากศูนย์สู่รู้สนุกทุกคลิป